ครับนี้ ถ่ายใหม่ดิ
อยู่นิ่งก่อนดิ
ฐานห้ามหาย
มันหายเปล่าวะไม่หายหรอก
เอาซ้ายไปขวาดิ ไม่ต้องไปเยอะเออเนี่ย กูดูแล้ววันนี้น่าจะไม่เสร็จอ่ะ อืม
ที่เป็นสิ่งต้นโพต้นต้นต้นเก่า
อืม
หมดแล้ว
อืม
มี ต่างประเทศคือประเทศไต้หวัน นะ ถึงอุโมงค์ ไม่ให้เข้าไปมันจะมี ที่สามและบานี้ที่สี่ ก็คือ
ให้ชะง้างหันหน้าไปทางนี้
ห้าพระองค์ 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 ห้าพระองค์เนี่ยจะมีชื่อทั้งหมด
อะไรวะ ทำไมมาบังเร็วจังเลยก้อนเมฆนี่
ดูดูมัน แล้วก็ ทางยก
เนี่ย อะไรไม่ได้
อืม
เลย
พระประธานองค์นี้
อ่า
จากที่บางคนก็ให้เป็นบอลเนี่ยนี่ มีมีสร้างขึ้นมาเพียงรูปเดียวที่ที่ใหญ่ไหนได้นี่
องค์องค์ใหญ่สุดเลยว่ะ
องค์ปฐมธรรมใจ อันนี้
อ่าเราเห็นว่ากำลังบูรณะ
ประวัติความเป็นมาของพระเจดีย์แห่งนี้นะครับซึ่ง ตาม ทีแรกท่าน ได้เรียกว่าพระเจดีย์ทราย หรือพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่ พระธรรมขันธ์ อีกหนึ่งก็ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะ ท่านได้ตั้งให้ว่าพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน ยอด ครับ และก็ได้สร้างขึ้นมา ตาม นิมิตจากการฝันของ ยายซุน ซึ่งท่านมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนมันเป็นวัดร้าง ครับ ท่านก็ให้ ได้มาสร้างในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะสร้างนะครับมีการวางศิลาฤกษ์ โดยยายซุนหรือโยมซุน ได้ไปรัตนานิมนต์พระสุนทรธรรมกรหรือท่าน พระหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยซึ่งเรารู้จักกันเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังและก็มีพระเถระผู้ใหญ่ เช่นเจ้าคณะจังหวัด
สักอย่างเนาะ
ก็มีนิมิตจากร่างทรงของท่านเกี่ยวกับพญานาค
เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยว อ๋อ
ครับ
อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอะไร
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยมา ร่วม แนวคิดกับพระเจ้าอาวาส
อ๋อ
เมื่อก่อนครับเดิมนี่ครับไม่ได้มีสีอย่างนี้นะ ครับเพราะมาบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่แล้วก็มาทาสี ในส่วนหนึ่งที่เราเห็นจากองค์พญานาคทั้งห้าพระองค์ที่ขนด ล้อมรอบไอ้ องค์พระเจดีย์
ครับ
ครับอันนั้นมีห้า มีชื่อทั้งหมดเลยเป็นพระพุทธเจ้า ที่ปรินิพพานไปแล้วและยังไม่ได้อุบัติขึ้นในโลกอีกก็คือ องค์ที่ห้าคือพระศรีอริยเมตไตร ที่บรรจุอยู่ในสถานที่แห่งนี้เป็นเจดีย์ทรายทั้งหมดในจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์
อืม
ก็หมายถึงพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
ที่สังเกตเห็นเล็กๆ
ที่สังเกตเห็นเล็กๆนี่ล้อมรอบติดเป็น แถวเป็นแถวขึ้นไปนี่รวมทั้งหมดแล้วนี่ก็ แปดหมื่นสี่พัน
ที่ปั้น
ที่
ด้วยเป็นรูปเจดีย์เนาะ
เป็นรูปเจดีย์เมื่อก่อนเป็นทราย
อ๋อ
ครับต่อมาอีกใน ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ็ด นี่แหละก็มาเปลี่ยนเป็นเซรามิก
อ๋อ
เป็นเกล็ดเนี่ยเกล็ดของพญานาคอันนี้เป็นหอยแครง
ที่แปลกตาเนาะ
ที่แปลกตาเด้
อ่า
คือ ขอจากญาติโยมให้เอามาบริจาค มาบริจาคแล้วก็ติดเป็น เอามาตกแต่งเป็นเกล็ดของพญานาค
ตกแต่ง อ๋อน่าจะ
ยอดฉัตรนั้นยังไม่ได้ยก
ตั้งแต่สร้างเลย
ตั้งแต่สร้างเลยเพราะไม่แล้วเสร็จ ให้เสร็จซะก่อน ค่อยยกทีเดียวให้เสร็จไปเลย
ครับ
วัดแห่งนี้ครับถือว่าตั้งแต่นาคู่ มาตั้งลกลากอยู่ตรงนี้โดยแยกออกมาจากการปกครองเมื่อก่อนนาคู่นี่ขึ้นตรงต่อตำบลพระซอง
ถึงร้อยปีอะเนาะ
โอ้ร้อยกว่าปีแล้วท่าน
ร้อยกว่าปีเนาะ
ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ